สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพของวรดานะคะ พบกันอีกวันหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นวันศุกร์นะคะ ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะคะ อันนี้เป็นเสื้อยืดย้อมครามโอเคนะคะ เสื้อผ้าแคตตอนอย่างดีนะคะ ที่ร้านวรดามีขายนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของวรดามีหลายสีและนี้ตัวละร้อยห้าสิบ ร้อยเก้าเก้าเราไม่ขายเราลดลงมาตัวละร้อยห้าสิบสีส้มสีชมพูสีครามมีครบนะคะ จากราคาร้อยเก้าเก้าขายเพียงตัวละร้อยห้าสิบขายในราคาส่งเลยนะคะร้อยห้าสิบบาทรับประกันสินค้าดีมีพร้อมขายนะคะ เนื้อผ้านิ่มด้วยนะคะ ซื้อไปขายก็ได้จ้า และวันนี้ในคลิปนี้วรดาก็จะมารีวิวเสื้อครามนะคะ เสื้อครามซับอย่างดีนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีทั้งเสื้อครามและผ้าดักแด้ คละเคล้ากันไปนะคะ วันนี้เราจะยกให้ท่านเลยนะคะ สินค้าดีๆงามๆใกล้ปีใหม่แล้วนะคะ เซลล์ทุกอย่างสุดๆทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอและ คืนกำไรให้แม่ เอฟ ซี ทุกๆทุกคนนะคะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยเพียงตัวละเจ็ดร้อยบาทในคลิปนี้นะคะ ผ้ารุ่นนี้ตัวนี้ปกติขายตัวละ หนึ่งพัน บาทนะคะนะคะ เป็นผ้าดักแด้อย่างดี อันนี้อกสี่สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะวรดาเพิ่งตัดมาใหม่นะคะ ช่างเพิ่งเอามาส่งนะคะ สินค้าอกสี่สิบนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ อันนี้ด้านหน้าเบอร์หนึ่งนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ สวยพอดีใส่สบายนะคะ เราไม่ต้องไปใส่ที่แบบหรูหราฝาข้างใส่สบายสบายนะคะ เพียงเจ็ดร้อยบาทขายแท้แน่นอนนะคะ ได้ค่าผ้าค่า ช่างเท่านั้นนะคะ สินค้าราคานี้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ปกติแล้วสินค้าตัวนี้ขาย หนึ่งพัน บาทนะคะ แต่เรามาเซลล์ให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ ต่อมานี่ก็ number สอง อันนี้อกสี่สิบสองนะคะ สีทองสวยงามแท้แน่นอนอลามเลยนะคะ เราเซลล์ให้เลยนะคะ พิเศษจากตัวละ หนึ่งพัน ไม่ขายขายเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ ด้านหน้าผ่านไปแล้วด้านหลังแบบนี้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายเป็นแบบนี้ในรูปลักษณ์แบบนี้นะคะ เพียง เจ็ดร้อยบาท อันนี้ number สองนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ต่อมานี่ก็จะเป็น อันนี้นะคะ เป็นสีครีมนะคะ สีขาวงาช้างนะคะ เรียกสีครีม อันนี้อกสี่สิบนะคะ ใส่สบายก็เซลล์เหมือนกันนะคะ เพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้นะคะ เราอยากขายเราอยากหมุนเวียนเงินให้มากที่สุดเพื่อคืนต้นทุนให้แม่กี่ทอนะคะ สินค้าเราได้กำไรน้อยก็ไม่เป็นไรเราหมุนเวียนง่ายๆ number สามนะคะ อกสี่สิบนะคะ เราติด number ไว้ทุกอัน อันนี้ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหน้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ ด้านหน้าด้านหลังเรามีครบนะคะ อันนี้อกสี่สิบเบอร์สามจ้า ต่อมาก็เป็นอกสี่สิบนะคะ แต่คนละอย่างนะคะ ดูการแต่งพื้นแต่งเชิงนะคะ ไม่เหมือนกันนะคะ number สี่นะคะวรดาก็ลดพิเศษเหมือนกันเจ็ดร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจรีบแคปหน้าจอ add ไลน์ได้นะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย ขายในราคาพิเศษราคามิตรภาพเลยนะคะเจ็ดร้อยบาทนะคะ อยากขายนะคะ อยากขาย ตัวนี้เหมือนกันนะคะ แต่เป็นอกสี่สิบสองนะคะ แต่เป็นอกสี่สิบสองนะคะ เป็นแขนหยักแขนแบบนี้นะคะ วันนี้เราก็นำเสนอให้ท่านเลยนะคะ เพียงเจ็ดร้อยบาทเหมือนกัน แต่อกสี่สิบสองนะคะ อกสี่สิบสองพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจแคปหน้าจอเลยค่ะเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สวยค่ะ ใส่สบาย ใส่ไปวัดใส่กับกระโปรงหัวรูดได้ครบนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ แอดไลน์ได้นะคะ หรือหากท่านใดทักทายเข้ามาแล้วนะคะ อยากดูสินค้าวรดาส่งให้ดูก็ขอคำตอบด้วยนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ อกสี่สิบสองนะคะ เราก็ลดเหมือนกันตัวละเจ็ดร้อยนะคะ เจ็ดร้อยอันนี้ number หกนะคะ ท่านใดสนใจแคปมาเลยนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ แม่จ๋า อันนี้ด้านหน้านะคะ จากตัวละหนึ่งพันเราไม่ขายขายเพียงเจ็ดร้อยบาทจ้า ผ่านไปแล้วนะคะ เป็นสีขาวครีมงาช้าง ผ้าเข็นมืออย่างดีเลยนะคะ ต่อมาเป็นผ้าครามนะคะ อันนี้อกสามสิบแปดคนเล็กกว่าวรดานะคะ วรดาใส่อกสี่สิบ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ แบบนี้เลยนะคะ อกสามสิบแปดนะคะ สวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ ขอยกให้ท่านเลยนะคะ number เจ็ดค่ะ ขายในราคามิตรภาพ เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์ได้เลยนะคะ add add มาเลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้า ต่อมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอกสี่สิบนะคะ พ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้ามีจริงพร้อมขายนะคะ อกสี่สิบนะคะ อันนี้แต่งนิดหน่อยสวยเก๋น่ารักนะคะ จากราคาตัวละ หนึ่งพัน เราก็ไม่ขายขายเพียงเจ็ดร้อยบาทเช่นกัน number แปดนะคะ สวยค่ะงานแบบนี้งานตกแต่งนะคะ ใส่สบายนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ขายเซลล์พิเศษใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเบอร์สี่สิบสองนะคะ โอ้อันนี้เออใช่ถูกต้องค่ะ สี่สิบสองนะคะ ดูป้ายดูโลโก้นะคะ ดูด้านหลังนะคะ เหมือนกันเลย สวยนะคะ อันนี้ยกเป็น number เก้านะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ในราคามิตรภาพเช่นเคย เจ็ดร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจแคปหน้าจอ add ไลน์มาได้เลยนะคะ สินค้าเราตรงหน้าปกค่ะ สินค้าเราตรงหน้าปก เจ็ดร้อยบาทจ้า ผ่านไปแล้วนะคะ อกสี่สิบสอง ต่อมาตัวนี้ก็เป็นอกสี่สิบสองเหมือนกันนะคะ แต่คนละลายเป็นลาย เอฟ นะคะ ลาย เอฟ แต่งงามสวยแน่นอนนะคะ เราขอยกให้ท่านเหมือนกันนะคะ คือ เบอร์สิบอกสี่สิบสองนะคะ ยกให้ท่านชิวๆเลยเพียงเจ็ดร้อยบาทนะคะ พิเศษเลยนะคะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ หากท่านใดสนใจ แคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลย เพียงเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นจ้า นัมเบอร์สิบนะคะ อกสี่สิบสองนะคะ แล้วเราก็มีตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นชุดนะคะ เป็นเสื้อทรงเดียวกัน อกสี่สิบ ชุดนี้เราขายอยู่ สองพัน บาท ขายถูกๆเลยนะคะ ขายถูกๆชิวๆเลยนะคะ เป็นสปายลายเดียวกันแต่งกัน สองพัน บาทนะคะ แต่ถ้าท่านจะเอาแต่เสื้อเราก็จัดสรรแบ่งให้นะคะ เจ็ดร้อย บาทเหมือนกันกับกลุ่มนี้นะคะ ผ้าถุง พันสามร้อย นะคะ จากราคา พันหกร้อย เราขายพิเศษเพียง หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ อันนี้เราลดทุกอันนะคะ ลดหลั่นเลยนะคะ แล้วก็มีสินค้าหลายอย่างนะคะ เป็นชุดแสกก็มีนะคะ ชุดแสกของเราก็สวย ชุดแสกอันนี้ก็อกสี่สิบนะคะ เพิ่งตัดมาใหม่นะคะ มีกระเป๋าเก๋ไก๋จากชุดละ สองพัน กว่าบาทเราไม่ขาย เราขายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ หากท่านใดสนใจแคปเลยนะคะ สินค้าของเราสวยงามนะคะ อันนี้อกสี่สิบนะคะ สินค้างามเป็นผ้าคามแท้ของสกลนครเลยนะคะ อันนี้มีกระเป๋าได้ แล้วก็ยาวนะคะ เราดูเหมือนสั้นไม่สั้นนะคะ ยาวแต่เราสามารถปรับเข้าปรับออกให้ได้นะคะ หากท่านใดเอวที่ไม่พอดีนะคะ หรือช่วงอกไม่พอดีเราก็ปรับแต่งได้นะคะ ตัวนี้เราขายเพียง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เหมือนเดิม กติกาส่งรอบละ ห้าสิบ บาทนะคะ โอนก่อนเท่านั้นนะคะ สินค้าของเรา เพราะเราไม่ได้ทำปลายทางไว้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ พิจารณาสินค้าดีๆ เมื่อท่านอยากได้ชิ้นไหน สนใจชิ้นไหนก็แอดไลน์ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด สาม เจ็ด เบอร์โทรด้านบนนะคะ แล้วก็โทรหาวรดาผ้าคาม หรือท่านแอดไม่เป็นก็โทรจากเบอร์โทรโทรมาเลยนะคะ เป็นเบอร์ในร้านและเบอร์ของวรดาเลยนะคะ ไม่ว่าวรดาจะไปไหนก็จะติดต่อเบอร์นี้ได้โดยตรงเลยนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เมตตา ขอบพระคุณท่านที่อุดหนุนทุกๆคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ ขอบคุณค่ะ